สวัสดีครับเพื่อนๆ โอชิกะแป้ว Music นะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของ chord progression นะครับ ที่เป็น triad อยู่นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึง chord progression ที่เป็น triad ในทางสาย สี่ กันบ้างนะครับ คลิปที่ผ่านมาจะเป็นทางสาย หก กับสาย ห้า นะ โอเค คราวนี้ทางสาย สี่ เนี่ยมันก็จะแบ่งแยกย่อยครับ เป็น สอง ทางย่อยๆอีก โอเค คอร์ดหนึ่งเริ่มด้วยนิ้วนาง แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือ คอร์ดหนึ่งเริ่มด้วยนิ้วชี้นะครับอ่ะมาดูในรูปแบบของ คอร์ดหนึ่งที่เริ่มด้วยนิ้วนางกันครับ สมมติว่าเป็นคีย์ A แล้วกันนะ นิ้วนาง โอเคนะครับ นี่ทางสายสี่คอร์ดหนึ่ง สี่จะอยู่ตรงนี้ ห้าอยู่อย่างนี้นะครับ หนึ่ง สี่ ห้านะครับ คราวนี้ หนึ่ง สี่ ห้า เป็น major ใช่ไหมในแง่ triad chord ก็จะเป็นอย่างนี้ มาจากไหน มาจากฟอร์มนี้อ่าแต่ว่าเราไม่จับสองสายบนตัดออกไปก็จะเหลือแค่นี้ โอเค คราวนี้คอร์ดสี่คอร์ดสี่อยู่นี่ใช่ไหมครับ เป็นสายสาม ตัวบอกชื่อ ฟอร์มที่จับก็จะเป็นนี้ คำถามคือมาจากไหน คือมาจากฟอร์มนี้ แต่ว่าเราไม่เล่นอันนี้ เรามาจากอันนี้นะ คอร์ดห้า ห้าก็เป็น major ครับ นี่สี่ใช่ไหมสูงขึ้นก็ต้องเป็นห้าโอเคครับ ก็จะเป็นหนึ่ง สี่ ห้านะครับ โอเค คราวนี้มาดู คอร์ดอื่นกันบ้างนะครับ ตัวเลขอื่นอย่างเช่น สอง สาม กับหกที่เป็น minor นะครับ มาดูคอร์ดหกกันก่อน โอเค เพื่อนๆอย่าลืมว่าคอร์ดหนึ่งนะครับ อันนี้หนึ่งใช่ไหมหนึ่งมันก็คือแปดนะครับ ถอยหลังก็เป็นเจ็ดเพราะว่า ถอยหลังก็เป็นเจ็ดนะครับทำไมเจ็ดกับแปด มันห่างกันแค่นี้เพราะว่าเจ็ดกับแปดมันติดกันนะครับ เจ็ดถอยหลังไปอีกก็เป็นหก หกก็จับอย่างนี้ อ่าหกจับได้ตรงนี้นะ โอเค กลับมาที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็คือแปด แปด เจ็ด หก หรือ หรือ คอร์ดหกจับได้อีก อีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่ง สี่ ห้าใช่ครับห้าอยู่นี่ครับ สูงขึ้นเป็นหก หกสายสามจับยังไง นี่ คำถามคือ รูปแบบนี้มันมาจากไหน ก็คือฟอร์มนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่จับ สายห้าเราจับแค่นี้ โอเค เราก็จะได้สองทางแล้ว โอเค คราวนี้มาดูคอร์ดสองกันบ้าง หนึ่งอยู่นี่ หนึ่งสูงขึ้นก็ต้องเป็นสองอ่า ใช่ไหมจะเป็นนี้ อ่า โอเค คราวนี้ ไปคอร์ดสามกันบ้างครับ คอร์ดสาม คอร์ดสาม คอร์ดสามอันนี้สองใช่ไหมสูงขึ้นก็ต้องเป็นสามนะครับ โอเค คำถามคือทำไมถึงจับอย่างนี้ ก็มาจากฟอร์มนี้ครับ อ่า แต่เรา ไม่เล่นสองสายบนก็เหลือแค่นี้เอง เป็น minor สอง เป็น minor สาม เป็น minor โอเค คราวนี้มาดูคอร์ดสามมันจับได้ตรงไหนอีก มาดูตรงนี้ครับ อ่ากลับมาที่หนึ่งก่อน หนึ่ง สี่ นี่สี่ใช่ไหมครับ สามกับสี่ติดกัน นี่สี่ต่อหน้านี้นี่สามมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ คำถามคือสาม อ่าในแง่สายสามเนี่ย มันจับยังไงก็จับอย่างนี้ อ่าก็ได้แล้วเป็นหนึ่งนี่สี่ใช่ไหมครับ ก่อนสี่ก็คือเลขสามใช่ไหมครับคอร์ดสามก็ต้องอย่างนี้มันอยู่ติดกัน แล้วก่อนสามก็ต้องเป็นอะไรสองใช่ไหมครับ มันก็ต้องเลื่อนมา นี่ อ่าสองก็ได้ได้สองรูปแบบแล้วนะคอร์ดสองนะครับสอง คราวนี้ คอร์ดหนึ่งเริ่มด้วยนิ้วชี้นะครับยังอยู่ที่เดิมนะหนึ่งสี่ห้าอย่างนี้ แต่ว่าเริ่มด้วยนิ้วชี้ ถ้าเริ่มด้วยนิ้วชี้ฟอร์มคอร์ดจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ ส่วน สี่ ฟอร์มคอร์ดจะเป็นอย่างนี้ พอสี่เสร็จสูงขึ้นเป็นห้าฟอร์มคอร์ดก็อย่างนี้นะฮะมันเหมือนกัน หนึ่ง สี่ ห้า major โอเคมาดูคอร์ดสองกันก่อนครับนี่หนึ่งอยู่นี่ครับสองก็เป็นอย่างนี้ ยังใช้นิ้วชี้นะก็จะเป็นลักษณะ อ่าเหมือน D minor ไหมรูปแบบการจับอ่าเหมือน D minor นะ สูงขึ้นก็จะเป็นคอร์ดสามนะครับก็เป็น minor ก็จะเป็นลักษณะนี้หนึ่ง สอง สามแล้วก็มาสี่ตรงนี้นะครับ ห้า ห้าเสร็จสูงขึ้นเป็นหก อ่าแค่นี้สั้นๆไปเป็นหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกอ่าอ่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่สอนคอร์ดเจ็ดนะครับคอร์ดเจ็ดนี่อ่าเอาไว้ทีหลังแล้วกันสำหรับแง่สายสี่นะครับ สอนแค่เฉพาะสิ่งที่จะต้อง ใช้เจอบ่อยๆก่อนสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมอ่า subscribe หรือแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับขอบคุณครับ